<laughs> งานนี้ go so big นะสว ที่เป็นอยู่ หมดวาระ จะอยู่ยาว อยู่ยาวอีกกี่ปี ถ้าว่าไปตามนี้ ก็จนกว่าจะมีกฎหมายลูก <laughs> และไอ้คนได้สมัครอ่ะเป็นยังไงเจ๊งบง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่อง ของสวนะเรื่องของสวตอนนี้ก็มีการเปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็มีการเคลื่อนไหว จากหลายฝ่าย
โทษการแนะนำหรือการโดนใบดำตลอดชีวิตนั่นหมายความว่าการจัดตั้งการหัวต้องตามกฎหมายมีความผิดโดนใบดำได้ประการที่4การให้ความรู้การเชิญชวนลงสมัครทำได้หรือไม่การให้ความรู้การเชิญชวนลงสมัครโดยทั่วไปแล้วหยุดแค่ให้ความรู้หรือเชิญชวนลักษณะนี้โดยตัวมันเองทำได้อยู่แล้ว แต่อาจเป็นเหตุให้เป็นความผิดอื่นได้เมื่อได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจากการให้ความรู้หรือเชิญชวนอาทิ 1. การตั้งกลุ่มเพื่อติดต่อกันไม่ว่าในช่องทางใดๆเช่นการตั้งกลุ่มไลน์และมีการแลกคะแนนกันขอคะแนนกันการหัวกันเป็นต้น 2. การสร้างกลุ่มแต่มีการแนะนำตัวไม่เป็นไปตามวิธีแนะนำตัว
เรื่องของสว นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนฮะการเคลื่อนไหว ของคณะก้าวหน้านะฮะซึ่งเป็นกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิทางการเมือง ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ นำโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะก็มีการเคลื่อนไหวนะฮะและตอนนี้นะฮะก็ทั้งก้าวไกลทั้งก้าวหน้าก็ทำการลุมโจมตีคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าไม่กำหนดเวลาสว นะฮะที่เป็นมาเนี่ยเป็นสวของคสช.ตอนนี้สวคสช.พ้นจากอำนาจแล้วจะเป็นสวของประชาชน มีการเตรียมพร้อมมีการจัดการเต็มที่มีคนมาสมัครอยู่ 2,000 กว่าคนในวันแรก นะครับซึ่งครั้งที่ผ่านมามีคนมาสมัครอยู่ 7,000 กว่าคน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องสว นะครับมันจะเป็นยังไงอะนะฮะทางออกมันจะเป็นยังไงตอนนี้ทั้ง ก้าวไกลไอติมก็ลุมด่ากกต.ไม่ชัดเจนวันที่เวลาโน่นนี่นั่น นะแล้วก็บอกว่าสวทุกคนจะต้องไปออกทีวี <laughs> นั่นคือสิ่งที่เขาคิด ผมเรียนหุ้นส่วนหน่อย ไอ้ความคิด ของคนเนี่ย นะฮะ ที่ไม่เข้าใจ หลักที่มาของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งเป็น2ส่วนนะ ระยะแรก ในช่วงที่รัฐธรรมนูญออกมาเมื่อพ้นวาระมันจะเป็นช่วงที่2ที่จะมาจาก200คนมาจากกลุ่มอาชีพต่างๆทำไมให้มาจากกลุ่มอาชีพต่างๆเพราะเขาต้องการคัดคนดีไม่ต้องการคัดคนชั่ว เข้ามาเป็นสว จงสำเนียกไว้นั่นคือข้อที่1ข้อที่2เขาจึงกำหนดให้มีการวางอาชีพ ต่างๆซึ่งให้กกต.เป็นผู้ดำเนินการ นะฮะแต่กฎหมายลูกที่ออกมาหรือระเบียบของกกต.ที่ออกมา มันจัดให้มีการ มาตามอาชีพจริงแต่สุดท้ายก็มีการไฟกันอันเนี้ยผมเรียนย้ำว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับ ประการที่3มีคนตั้งคำถามว่า กกต.นี่เอามาจากไหน ต้องให้ผู้สมัครไปออกทีวีทุกคน ไอ้พวกนี้รู้ไม่จริง เพราะการเลือกตั้งรูปแบบนี้เคยใช้มาแล้วครั้งหนึ่ง นะตั้งแต่หลังปี 2560 เป็นต้นมา โดยเขาเลือก 50 คนจากกลุ่มอาชีพนะครับ การเลือก 50 คนจากกลุ่มอาชีพที่ว่าเนี่ย นะฮะเขาจะให้หาเสียงแต่หาเสียงกันเองภายในกลุ่มอาชีพเดียวกัน เพื่อให้ได้ บุคคลที่มีกลุ่มอาชีพให้ตรง นะครับเข้าไปทำหน้าที่สว นะครับ ส่วนต้องมาหาเสียงไหม ไม่ต้องมาหาเสียงเขาจะหาเสียงเฉพาะในกลุ่มเขาให้พูด นั่นอยู่แล้วคนที่มาเลือกกันเองจะหาเสียงได้ถามว่าทำไมไม่ให้ประชาชนเลือก มันคนละส่วนกันไง มันไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎรไงมันเป็นสมาชิกวุฒิสภาไงมันเป็นสภาสูงไง สภาสูงหลักคิดนี่มันมาจากไหนมาจากอังกฤษไงอังกฤษมีสภาพระสภาขุนนางสภาสูงคนที่มีความรู้ความสามารถไงมันไม่ใช่มาจากประชาชนนะประชาชนก็สภาล่างไงมันคนละส่วนไง นะฮะคือคนเหล่านี้เขาไม่ศึกษา แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ณปัจจุบันตอนนี้ ทำไมผมพูดได้เต็มปากรู้ได้ไงรู้มาจากไหน คือตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย128มาตรา นะครับที่พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา44นะครับบังคับใช้หลังจากทำประชามติมาแล้วเนี่ย บังเอิญไอ้มาตราเนี้ย ไอ้ข้อเหล่านี้ที่มีปัญหาที่นักการเมืองไม่พอใจจะต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ผมไม่ควรนั่ง ร่วมในการแก้อยู่ด้วย นะฮะจึงรู้แล้วก็มีการถกกันเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงเป็นยังไงที่มาเป็นยังไงกระบวนการเป็นยังไงจะต้องเป็นยังไงต่อไปและมันควรจะเป็นอย่างไร ผมจึงเรียนหุ้นส่วนให้ทราบ นะครับ นั่นหมายความว่า 99% นะฮะสวชุดปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่สมัยยุคพลเอกประยุทธ์จะรักษาการต่อไปยาว แต่ จะไม่มีอำนาจที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ยาวยาวขนาดไหนอย่างน้อยก็เดือนสิงหาคมนู่นน่ะประมาณ22สิงหาคมนู่น นะครับถามว่ามีโอกาสจะยาวกว่านี้ไหมมีโอกาสจะยาวกว่านี้เพราะอะไร ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับว่ากฎหมายลูกซึ่งตอนนี้ไปร้องทั้งปปช.ไปร้องทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินไปฟ้องทั้งศาลรัฐธรรมนูญ ว่าไอ้กฎหมายลูกที่ออกมาตอนนี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่า ล่มไอ้ที่สมัครไปล่ม ล่มเสร็จเรียบร้อยมันจะเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะต้องร่างกฎหมายลูกใหม่ <laughs> งานนี้ go so big นะสว ที่เป็นอยู่ หมดวาระ จะอยู่ยาว อยู่ยาวอีกกี่ปี ถ้าว่าไปตามนี้ ก็จนกว่าจะมีกฎหมายลูก <laughs> และไอ้คนได้สมัครอ่ะเป็นยังไงเจ๊งบงแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมีนำชาติพ้นภัย ราษฎรเดือดร้อน ณ แห่งหนใด ทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราษฎร์ให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่ 10 ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน